ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เป็นวันที่25ธันวาคม2531ที่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันพูดที่สถานีเป็นวันบันทึกเสียงเพื่อทำหนังสือเล่มที่5หนังสืออันเล่นเล่มที่5ตอนที่5 ในตอนนี้ให้ชื่อว่าเทวดาระผีเมืองชัยนาตเรื่องราวก็มีว่าว่าตอนที่แล้วมายับยั้งกันอยู่แค่สี่แยกของชัยนาตอย่าลืมว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทในท่องเรื่องที่พูดต่อไปนี้ทั้งหมดเป็นนิทาน แต่ว่าถ้านิทานจะไปตรงกับความเป็นจริงก็เป็นเรื่องนิทานบังเอิญไปชนเข้าในท้องเรื่องของนิทานก็มีว่าขั้นผ่านธรรมามูลไปแล้วแตว่ความจริงความสาคัญที่เขาธรรมามูลมีมากวันในวันนั้นผ่านไปเห็นทิวดาสามแถวแถวละหลายสิบท่านเบื้องสูงมีท่าหมหาพรหม ยืนอยู่แต่ทำไมาก็ไมเ่เดวะเพราะว่าตั้งใจจะไปภูเขาลูกหนึ่งที่หลังจังหวัดเชนาตขั้นมาถึงสี่แยกก็พบท่านปู่ใหญ่คือท่านสามบดีพรมสามบดีพรมท่านบอกว่าหลายชาติถึงเคยเป็นพ่อแต่ต่อมาก็พบเท้าสักกะคือพระอ,อินท หลังจากนั้นก็มีท่านแม่ท่านพี่ท่านน้องใครแต่ใครเพวกพวกเพกืพพ่อนและบรรดาท่านมีคุณทั้งหลายอยู่ที่นั่นมากคอยอยู่ก็ท่านถามว่าจะไปไหนต่อไปก็กราบเรียนท่านบอกว่าตั้งใจจะไปเขาลูกหนึ่งแต่เขาลูกนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะบอกชื่อก็มีคนรู้จัก จะไม่บอกชื่อก็มีคนรู้จักแต่ถ้าว่าด้วยมันญ,ญาติเขาต้องไม่บอกกันในเวลานั่นก็แปลกฏว่าท่านท้ามหานาคาซื่อ,อยู่ที่ภูเขาลูกนั้นแต่ความจริงทรามันอยู่ประจำท้าวมหานาคานี่เป็นเทวดาชั้นวชิระของท่านวีรณหกขอโทษขอท่านวีรนณปัก แล้วก็เป็นเ่อของทรัพย์สินในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ซึ <c oughs> ่งอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ทองทั้งหมดไม่มีปริมาณเกินสิบตันถ้าจำไม่ผิดถ้าจะจำผิดก็ได้นะเดนี้ทานจำผิดก็ไม่เป็นไรนะมัง้ง <c oughs> เฉพาะที่เป็นทองแท่งสำเร็จรูปแล้วไปก็ได้เต็มขนาด มีน้ำหนักสิบสามตันเศษแล้วก็มีทองรูปพัธร์มีสร้อยเพชรมีแหวนเพชรมีแหว,วนทองคํามีแท่งเงินมีอะไรตัวอ,อีกมากคือว่าไปทรัพย์สินของกษัตริย์เก่าคําว่ากษัตริย์เก่าในะสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่รัประเทศมีอาณาเขตไม่กว้างอย่างสมัยที่อาณาเขตกว้างและ,ะเห็นว่าในสมัยหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดลำพูนก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดลำปางก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดแพร่ก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดน่านก็เป็นหนึ่งประเทศแต่ยังมีประเทศซอยที่เขาเรียกเมืองสิงห์มั่งเมืองสองมั่งจะนี้เป็นตน้นกลุมความว่าแต่ละประเทศอาณาเขตไม่กว้าง แต่และเทศก็มีเจ้าปกครองนคร mm. ที่เรียกกันว่าสมัยนี้เรียกว่าพระมหากษัตริย์ดังนั้นในสมัยนั้นก็เหมือนกันเมื่อท่านท้ามหาทาคาเป็นกษัตริย์อาณาจักรก็ไม่กว้างนักปกคลุมจากชัยนาทไปเต็มเขตนครสวรรค์ถ้าเต็มเขตลบบุรีเข้าไปเต็มเขตเจียงหวัดสุพรรณถ้าไปครึ่งหนึ่งคุณจะไหวการจนบุรี และก็ไปไม่ถึงตากยักนกำแพงเพชรก็ถือว่าเป็นอาณาจาักรใหญ่ใหญ่มากต่อมาเมื่อท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็มีลูกชาย <c oughs> มีลูกหญิงมีลูกชายแต่สำหรับทองส่วนนี้เป็นทองที่แบ่งให้แกลูกชายที่เวลานั้นพร้อมที่จะเป็นพยุพราช คือจะเป็นปุจะเป็นอะไรเป็นทายาทเป็นเรื่องเป็นทรัพย์สินส่วนพระอ,องอค์เวลานั้นท่านมหานาคาท่านก็มาสมทบท่านก็กราบเรียนกับท่านสามบูดีพรมคือท่านพ่อเหมือนกันท่านบอกว่าที่ตรงนี้เป็นทรัพย์สินที่ผมเคยบอกให้แล้วแล้วก็ทำแผนที่ให้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยอยู่ที่วัดบ่าคลอ,องมาคำเท่าผมไปบอกสองครั้งทำแผนที่ให้ทำเครื่องหมายให้แต่ว่าไม่มาเอาโดยอ้างเหตุผลว่าถ้าขคดขึ้นมาเมาื่อไรก็จะต้องตายมืนั้นคําว่าตายไม่ใช่ผีทำให้ตายเท่านั้นหมายความวาคนจะฆ่าไหมคนจะปล้นให้ตาย โดยเหตุผลของท่านตามนั้นเป็นความจริงความจริงเมื่อสมัยอยู่วัดประครอมคำเท่าไปช่วยพระครูวิชานธียคุณอยู่สองปีก็ปรากฏว่าท่านท้ามหาหนาคาท่านไปไปเวลาประมาณสองทุ่มไปบอกให้ทรัพย์สินส่วนนี้ทว่าของท่านอาจารย์ที่สอนกรรมฐานสำนักหนึ่ง ถ้าเข้าไปในถ้ำจะเลี้ยวทางซ้ายที่เป็นของท่านอาจารย์สำนักนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมีทองคำอยู่หายเดียวความจริงทองคำหายเดียวในบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นทองเลือบริสุทธิ์คุณค่าเกามาชินน้อยแต่ว่าถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะเป็นทองของผู้พูดให้ผู้พูดเป็นนามออมาว่าถึงวาระที่จะต้องนำมาใช้แล้ว นัานบอกว่ายามปกติแผ่นหินที่ทับถมอยู่มันหนานกว่านั้นเวลานี้แผ่นหิน,น,นต่างๆปล่อยให้ร่วงลงมาแล้วก็สามารถจะขุดเอามาใช้ได้โดยง่ายถ้าสังเกตดูหินตรงน,นั้นจะเป็นหินที่ไม่เรียบเนื้อไม่สนิทไม่หินส่วดอื่นแล้วก็มีเครื่องหมายทําไว้มีต้นไม้เป็นที่สังเกตมีสัญลักษณ์ถ้าเจาะตงไหนจะถึงก่อน หลังจากท่านไปบอกแล้วเขียนตามท่านเขียนให้ดูลุ่งขึ้นสองวันก็ไปดูไปดูก็พบตามนั้นแต่ก็มานั่งตัดสินใจว่าเราเป็นคนคนเดียวถ้าเราจะขุดทองขนาดนี้ขึ้นมาเพียงแต่จะขนเราก็ขนไม่ไหวเพียงแค่ต้องการให้ขนไม่ต้องทำอะไรก็ตายไปแล้ว ถ้าไการทีสองเมื่อพบทองเราจะแน่ใจในบุคคลได้ยังไงจะไปขุดเวลากลางคืนมันก็ทํางานไม่ทันถ้าขุดเวลากลางวันก็ไม่ใช่บ,บุคคลคนเดียวต่างคนข่าวเป็นของไม่ยากต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างได้ยินประเดี๋ยวก็ไปกันเต็มทีนี้คนที่ไปแล้วทั้งหมดในบรรดาท่านผู้ฟังมีใครบ้าง จะเป็นผู้ทรงศินบริสุทธิ์ยามปกติก็สามารถจะทรงศินได้เวลาที่ไม่พบอะไรแต่เห็นทองก้อนใหญ่เข้าความโลกก็จะเกิดมึงก็จะขอบ้างกูก็จะขอบ้างโดยมัญญาติคนที่มีมัญญาติดีๆก็อาอาอาปากขอแต่คนที่ไรมันญ,ญาติก็จะไม่ขอก็อจะหยิบเอา เมื่อหยิบเอาไม่เป็นที่พอใจดีไม่ดีคนพวกนั้นก็ทะเลาะกันฆ่าฟันกันตายเพราะทองคําและเจ้าของทองคําที่ได้มาก็จะต้องตายเป็นผีเฝ้าทรัพย์ไปด้วยมองไม่เห็นประโยชน์ในการได้รับทองคาและก็มาคำานึงอิปรายการหนึ่งว่าสมัยที่เรายังอยากได้ไม่เคยมีใครบอกให้ทองคำเรื่องเงินหรือเพชร ต่เวลานี้เราปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากความอยากได้ก็ไปเห็นโทษเห็นทุกข์ในความเกิดเป็นคนก็พยายามฝึกฝนตนเพื่อให้พ้นจากความอยากได้แต่ท่านก็บ,บอกให้เมื่อมาคำนึงถึงตอนนี้ท่านก็บ,บอกว่าเวลานั้นท่านยืนอยู่ด้วยนี่พูดั้งอดีตที่แล้วมานะ อดีตที่แล้วมาท่านบอกว่าเวลานั้นจะบอกให้คุณโอกาสก็ยังไม่มีคนยังมีพันธะยุยงยากมากที่ตกยู่ภายใต้อำนาจเขาบุคคนบางพวกแต่ว่าเวลานี้คนมอิสระไม่มีใครสามารถจะใช้อำนาจคุมคุณคุมก็บังคับคุณเองให้สามารถปฏิบัติตามเขาได้โดยไม่ชอบทมคุณมีจิตใจอิสระที่ให้ ก็ตึงตงปรึกษาท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในฐานะที่อจะมาเป็นลกูกก็ขอเคารพท่านที่เป็นวีดาผู้มีพระคุณใหญ่ถ้าจะขุดทองขึ้นมาประโยชน์ของตอนก็จะไม่มีเพราะจะเหนื่อยด้วยมีความลำบากด้วยอย่างน้อยที่สุดก็ทุกคนลาภาพก็ถูกทำร้ายไม่เช่นนั้นก็ตาย และจะมีบุคคลใดบ้างที่มัจะมองเห็นว่าเป็นที่พึ่งให้ที่มองคนจริงๆนะบรรดาท่านพุทธบริษัทโดยมากว่าจะเป็นคนโลภโมโทสารเสมากแ,แม้แต่พวกของผ้ากาสาวพัดการเสียสละหายากมีแต่อยากได้เป็นของตัวดีไม่ดีจัดงานเองเมืงง่อเงินไม่พอนิดหน่อย คิดว่าเงินายรับในงานไม่พอใจก็ยังไม่จ่ายเงินส่วนตัวมีไม่จ่ายปล่อยให้พวกมรโหรสบัางเครื่องกระแสไฟฟ้าบางเครื่องคุมพวกไฟฟ้ามาในงานต้องรอการเป็นหนี้ความจริงเขาก็จ่ายค่าดมันจ่ายค่าดูจ้างไปแล้วกำลังใจคนไม่ดีขนาดนี้เราจะไว้วางใจใครยีร่งกราบเรียนท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อเป็นของส่วนตัวและท่านพ่อก็รักษาไว้ให้เวลานี้ก็ขอมอบหมายเป็นของพระพุทธศาสนาจะดีกว่าจะมีในสงรวมกันท่านถามว่าตัดสินใจได้หรือก็กลับขึ้นาบอกว่ากลับตัดสินใจได้แล้วก็เป็นอันตกลงว่ามอบหมายไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสถานที่ตรงนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทถถ้าใครไปที่นั่นเวลานี้ยังสังเกตเห็นอยู่ง่ายๆแล้วก็เป็นถ้ำเล็กๆเ,กเกข้าไปข้างในยะปรากฏมีน้ำจำบจำ,จำเป็นทางน้ำผ่านด้านหน้าถ้าด้านในไม่มีน้ำกระโงความมารั์สินส่วนนี้พับกันไป ตอนนี้ว่ากันเรื่องเซซัพหินส่วนนี้ทับพับกันไปแล้วนะเรื่องของท่านท้าวมหาราคาผู้เป็นพ่อก็พักไว้ตอนนี้ก็จะมาพูดกันถึงภูเขาลูกนี้ว่ามีความสำคัญอะไรบ้างสำหรับภูเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความสำคัญเยอะเพราะเป็นหินนอกจากเป็นหินแล้วก็มีดิน ฉะนั้นจึงมีต้นไม้ขึ้นความจริงนี่ไม่น่าจะพูดนะปากมันมากไปเองนอกจากหินนอกจากดินนอกจากต้นไม้ก็มีสิ่งลี้ลับไปจากนั้นลี้ลับไปจากสายตาของบุคคลผู้มองไม่เห็นแต่กําลังใจของบุคคลที่ได้ทิพย์ขุยานเห็นนี่มีความสำคัญมาก ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่สมัยนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเห็นท่านคุยกันได้านุจักกันดีนั่นคือเทวดาหรือผีแต่ว่าเวลานั้นท่านอาจารย์ผู้นั้นธรรมรณาภาพไปแล้วบอกชื่ออาจารย์ก็ได้ท่านไม่ห้ามท่านชื่ออาจารย์ชื่นอาจารย์ชื่นนี่เป็นบะโพธิสัทว์ราถนาพุทธค เป็นอาจารย์ตอนต้นเป็นคราวาสแต่ว่ามีความปฏิบัติหรือมีความประพฤติเนื้อพระไหลองค์เป็นคนมักน้อยเป็นคนสันโดษตั้งอยู่ในความกระตัญยูรู้คุณอย่างน้งพอก,กบวัสริกานี่ถ้าอาจารย์เชินเคยไปศึกษามาท่านมีความครบในน้งพกกบมาก ถึงวันถึงปีกำหนดที่จะต้องทำบุญเพื่อหรวงพ่อ g o ท่านจัดงานทันทีแล้วก็ใครจะทำกับท่านหรือไม่ทำกับท่านท่านก็ไม่กะไม่เกินใครแล้วก็เป็นที่น่าอัศาจรรย์บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายการจัดงานขออาจารย์ชื่นที่ไรคุณมากจริงๆในการสอนกรรมฐา,ายของท่านก็เป็นคนมีเหตุมีผล เรียกว่าสอนตรงไปตรงมาตาหลักเกณฑ์ของพระพุทธศาสนาต่อมาได้คุยกันในหลักสูตรกรรมฐานคุยกันในเรื่องกรรมฐานสี่สิบอาจารย์ชื่นมีการคล่องตัวมากทุกกองก็เลยคุยกันได้เป็นปกติขั้นถามถึงผลของการปฏิบัติถามด้านสัยชน์ท่านก็ตอบว่าถ้าพูดทั้งด้านสัญน์ ผมก้ได้แต่เพียงเทียบเพียงไปครับถามท้าว่าเป็นพาะอะไราอาจารย์ท่านบอกว่าผมปรารถนาพุทธภูมิคำว่าสัญโญย์บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นธรรมะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้านี่มีความสําคัญมากผู้ปฏิบัติกรรมฐานถ้าไม่เข้าใจในสัญโยตบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะวทานอภัยเถอะก็ขอที่โปรดว่าการปฏิบัติของท่านไม่เหนื่อยเปล่าแต่มันช้าเกินไปจำให้ดีว่าไม่เหนื่อยเปล่าแต่ช้าเกินไปกว่าจะเข้ามุมกว่าจะเข้าเคตกว่าจะมีผลมันแสนจะยากถ้ารู้จักสัญญสิษยการเอามาใช้ในการปฏิบัติ มันจะง่ายขึ้นเยอะแล้วใช้เวลาไวขึ้นถ้าตัดแสงโยต์ได้ทั้งสิบเป็นพระอระหันต์ตัดแสงโยต์ได้ห้าเป็นพระอนาคามีตัดแสงโยต์ได้สามจิตละเอียดดีเป็นพระสีธาคามีตัดแสงโยต์ได้สามตาจิตยังหยาบเป็นพระโสดาบันอันดับแรกก็จับสงโยต์สามเข้ามาตั้งไว้ก่อน ถ้าเราตัดสังโยชน์สามได้แล้วบรรดาท่านผู้ฟังขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่ให้ผลเราจะไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตดชันอีกอย่างเลวที่สุดเราจะเกิดแค่เป็นคนกลับเป็นเทวดาด้วยผมสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เจ็ดเจ็ดชาติเป็นไปนิพาน ถ้าอย่างกลางเป็นโสดาบันอย่างกลางเกิดเป็นคนสามชาติเทวดาหรือพรหมสามชาติไปนิพพานถ้าเป็นพระโสดาญาบัร่าละเอียดอย่างสูงุดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นเทวดาหรือพรหมอีชาติไปนิพพานแต่ว่าถ้านหลายก็ไปน,นิพพานเมื่อตายกรวมวความว่าการสัสญญาต์บรรดาแทนพุทธบริษัทจะต้องศึกษา แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานสันสัญญอดิทำไปในที่ไหลแห่งพูดไปในที่ไหลแห่งสาตึกษาเอาก็วงความว่าถ้าอาจารย์ชื่นแปลอาจารย์ที่คนให้การเคารพจะขอชมว่าด,ดีกว่าพระหลายองค์เพราะสมัยที่เป็นคราวาตก็มีปฏิปทาขั้นพระชั้นดีต่อมาท่างจะเป็นพระอีกเป็นบทพระก็ดีเลื่ขึ้นไป แต่ก็ดีอย่างพุทธภูมิาาะะเรียกว่าดีอย่างถ้าบริษัทไม่ใช่เรื่องเล็กรบริษัทนี้มีกําลังสูงมากอาตมาก็เคารพคุยกัท่านได้สะดวกแล้วก็ไม่มีหักร้างใครไม่มีตําหนิใครหายากมีลูกศิษย์ลูกหามากนี่ว่ากันที่คนนะจะว่ายาวไปาอาจารย์ชื่อในพูดตั้งสิบคัตเศสก็ไม่หมดก็ขอกดไปเข้ามาหาถึงเทวดา และผีที่นี่ก็มีเทวด,ดาที่น่ารู้จักแต่ความจริงเทวด,ดามีมากถามว่ารู้จักเทวด,ดาหรือเชื่อเทวด,ดาหรือก็ต้องขอประทานโทษพูดหยาบสักนิดหนึ่งว่าใครเพื้อว่าเทวด,ดาไม่มีผีไม่มีก็ช่างว่ามันเป็ไรความจริงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันรับรองว่าเทวด,ดามีจริงผีมีจริง เรื่องเทวด,ดาเรื่องผีนี่พระพุทธเจ้าพูดไว้ในที่ทุกสถานแล้วทำไมจึงไม่เชื่อในการที่ไม่เชื่อเพราะตัวไม่ดีพอหลักสูตรความรู้ในพุทธศาสนามีเช่นหลักสูตรของวิชาสามก็ไม่จำเป็นต้องศึกษาสูงทำได้แค่หนึ่งในวิชาสามแั่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ชาญโลก,กีก็เกินวก็เหลือหลอแหลแล้ว เหลือใช้เหลือสอยเหลือกินเท่านี้สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์ได้เจนนั้นท่านผู้ฟังโปรดทราบและผู้อ่านก็โปรดทราบว่านรกสวรรค์มีจริงผีเทวดามีจริงคนที่ว่าไม่มีพวกนี้ต้องถือว่าเป็นผู้มีตาบอดผีและบอดเทวดาอย่างคนที่มีสายตาไม่ดีเห็นสีผิดปกติ เห็นสีเขียวเป็นสีเหลืองเห็นสีเหลืองเป็นสีแดงเห็นสีฟ้าเป็นสีเขียวเห็นสีเขียวเป็นสีฟ้าตามที่เขานิยมกันไม่ได้ท่านเรียกว่าบอดสีแต่คนประเภทนี้เขาเรียกบอดผีผีมีตาบอดมองไม่เห็นและะ้วแล้วก็บอดเทวดาเทวดามีใจบอดมองไม่เห็นให้คนตาบอดนี่ไม่เป็นไรถ้าใจบอดนี่มันเร็วมาก ต่อไปก็มาคุยกันขอพูดเรื่องเทวดา <c oughs> <c oughs> เวลานั้นเทวดาที่มีจดเด่นแต่ความจริงเทวดาจะคิดว่าท่านอยู่ที่เขานี่นะเทวดาท่านมีวิมานอยู่แต่ภาระหน้าที่ของท่านมีประจําที่นี่บ้างท่านก็ต้องมาบางท่านก็มีภาระหน้าที่ที่อื่นโดยกว้างก็ผ่านมาแต่มีการสงเคราะห์ร่วมกันในสถานที่เดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเชนาตในเวลานั้นเทวดาที่คนเมืองเชนาตรู้จักมากก็คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เรารู้จักกันองค์หนึ่งก็อีกองค์หนึ่งที่มีกําลังอํานาจบารมีรองลงมาคือท่านสิงขรอ,อีกองค์หนึ่งคือท่านไปลหรือท่านปลัง บางท่านเรียกว่าปลังแต่กรมหลวงพรท่านเรียกว่าไพรอีกท่านหนึ่งคือท่านทองดีทเทวดาชั้นดาวดึงแต่ท่านนี้ไม่ได้มาประจำแต่เวลาที่ผู้พูดไปที่ไรท่านมาทุกทีคุยกันทุกทีรู้เรื่องมากก็ถ้าไม่ลืมก็จะพูดต่อไปในเทรต่อไปข้านา ตอนนี้ก็มาคุยกันที่ว่ากรมหลวงจุพรเขีอุดุมศักดิ์ก่อนรืสำหรับท่านกรมหลวงจุพรเขตอุดุมศักดิ์นี่ไม่ใช่เทวดาประจำที่เขาหลกนี้เป็นแต่เพียงว่าที่เขาก็ดีที่นอกเขาก็ดีตามบ้านก็ตามคนมีความเคารพนับถือกันมากเป็นกรณีพิเศษโดยว่าเธกเขาดขข้องอะไรก็ตามเขาจะบนกรมหลวงยุพร ในบาลบนกองหลวงพ่อนี้สาเร็จผลทุกอย่างตามที่เห็นมาแต่ทั้งนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมันอยู่ที่กําลังใจเทวดาถ้ามีกําลังใจเป็นทิพย์เราจะมีความเคารพท่านจริงหรือไม่จริง <c oughs> <c oughs> ก็ท่านทราบอยู่ก่อนถ้าเคารพท่านจริงท่านก็ช่วยจริงตามความสามารถของท่านถ้าเราเคารพไม่จริง ใครจะช่วยก็ต้องขอตอบว่าท่านไม่ได้ช่วยแบบไม่จริงท่านไม่ช่วยเลยก็แบบเราเรา,เรานะแ่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าคนใดมันสักที่ยวพูดกับเราไม่ยอมรับนับถือเราด้วยกรณีใดๆก็าตามมีการเหยียดหยามมีการดูหมิน่นแล้วก็ดูถูกหรือไม่เห็นความสำคัญเราก็ไม่อยากจะช่วย ถ้าช่วยก็สักได้ว่าช่วยทืนพิธีกรรมผลจะเป็นยังไงก็ช่างห้มันคนประเภทนั้นใครจะห่วงถ่านระบดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรายการนี้เป็นรายการธรรมะก็เหลือเวลาอสองนาทีเราก็มาพูดถึงความดีตามคติของพระพุทธศาสนาทุกคนที่ฟังทุกคนที่อ่านต้องการความดีและต้องการความสุข ถ้าต้องการความดีต้องการความสุขให้ทุกคคนอื่นเห็นว่าเราดีด้วยแล้วก็เรามีความสุขด้วยให้ปฏิบัติธรรมะแบบเบาๆในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตัดเรียกว่าขี่ปฏิบัตินั่นคือธรรมะที่ครวญควรปฏิบัติให้ได้เพราะไม่ขัดคอกับสุรามีไรไม่ขัดคอกับกามีสมิชาจารย์เป็นตน้น ที่พูดสองข้อในประวัติที่เวลานี้นิยมกันมากแต่ว่าปฏิบัติตามสังฆวัตถุธรรมะสข้อนี่จะไม่ขัดกันท่านเรียกว่าสังฆะวัตถุทั้ง4ีระการคือหนึ่งทานการให้ให้รู้จักสงเคราะห์ซึ่งอะไรกันด้วยวัตถุการสงเคราะห์บรรดาท่านบุกฟังเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก ถ้าเราขัดข้องเขาให้เราเราก็รักในเขาเขาขัดข้องเราให้เขาเขาก็รักในเราในเมื่อต่างคนต่างรักกันจิตใจก็มีความสุขเห็นหน้ากันก็มีรมใจชุ่มชื่นนี่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เกิดความสุขได้เกิดความดีคนรักกันก็มีแต่ชมกันว่าดีคนรักเจอกันก็มีแต่ความสุข ข้อที่สองปิยวาจาคือพูดดีพูดเพราะเพื่อนคนเขาชอบฟังเสียงแบบไหนใช้เสียงแบบนั้นใช้สํานรับเขาชอบสํานวนแบบไหนแล้วพูดสํานวนแบบนั้นเขาชอบลีลาแบบไหนแล้วพูดดีลาแบบนั้นกรวมความอาการพูดดีก็หนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคําหยาบสามไม่ส่อเสียเขาแตกเล่ากันแล้วก็สี ไม่พูดเละเทะเหลยวไหลทำลายประโยชน์อรบบรดาท่านพุทธบริษัทวพูดจบไม่ได้แล้วเวลาหมดพอดีในเวลาสิบวินาทีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนบมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี